โอเค สวัสดีครับ ถ้าเรามาพบกันนั่นหมายความว่าผมจะมีเนื้อหาสาระความรู้มาให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เกี่ยวกับการกอไมล์ผมเคย เคยทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อรถมือสองไป แล้วก็อธิบายนั่นนู่นนี่ในการดูแลนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องกอไมล์ทีนี้มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับ ของน้องคนหนึ่งมาบอกว่าไมล์มันเป็นดิจิตอลแล้วมันไม่ได้เป็นแบบสมัยก่อนนะครับ มันกอกันไม่ได้แล้วนะครับ คือน้องเขาคอมเมนต์มาแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมาทำเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานมาให้ดูในคลิปนี้นะครับว่า เขาทำได้ไหมนะครับ ไมล์ดิจิตอลกับไมล์สมัยเก่านะครับ ไมล์สมัยเก่ามันจะเป็น เป็นแบบเป็นตัวเลขนะครับ แต่ไมล์สมัยใหม่รถรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นไมล์ดิจิตอลแล้วก็คือมันจะถูก อ่า record ลงในกล่องหรือในชิปประมวลผลอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันก็จะโชว์นะครับว่าเรารถเราใช้มาเท่าไหร่แล้วนะครับ เลขไมล์เนี่ยนะครับ มีผลกับราคาขายต่อ ราคาการไปซื้อต่อ หรือว่าเป็นราคาที่แบบลูกค้าคนอื่นจะมาซื้อนะครับ สมมุติว่าเราเอาไปขายให้ร้านเงี้ย ถ้าเลขไมล์รถเราเยอะเนี่ย เราก็จะโดนกดราคานะครับ เสร็จแล้วร้านเขาก็จะซื้อเราไปในราคาถูก เขาก็จะไปกอกอให้มันเป็นไมล์น้อยๆ เพื่อที่จะเพิ่มราคาขายนะครับ อย่างรถสมัยเก่านะครับ ไมล์อ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเป็นช่องเล็กเป็นเลขอย่างนี้นะครับ เป็นวนๆกลมๆนะครับ เป็นเกลียว แล้วเราก็จะ ถ้าจะถ้าจะเปลี่ยนมันนะครับ ก็คือต้องถอดมากอ ถอดไมล์มาแล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์อาจจะอาศัยเคลียร์เคลียร์ให้มันย้อนกลับ หรือว่าให้มันสุดไปนะครับ มันก็จะเพิ่มหรือลดได้ แต่เมื่อก่อนก็จะใช้เวลานะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับ จะใช้เวลาหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเวฟปาวานปี สองพันสิบสอง นะครับ ยังเป็นไมล์ที่เป็นรุ่นเก่าอยู่ครับ หรือสกูปปี้ตัวนี้ก็เช่นกันปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะเป็นไมล์รุ่นเก่าๆอยู่นะครับ คือต้องเขี่ยนั่นแหละนะครับ เขาเรียกกันว่าเขี่ยไมล์สมัยก่อนเรียกกันว่ากรอนะครับ กรอไมล์นะครับ ทั้งรถยนต์รถกระบะรถอะไรก็แล้วแต่รุ่นเก่าๆเป็นแบบนั้นหมดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ หรืออย่างฟีโน่ฟีโน่ตัวนี้นะครับฟีโน่ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะครับ วิธีการกรอไมล์ก็คือต้องถอดออกมา มันจะมีเป็นกระบอกนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเขี้ยวๆของมัน เราก็เคลียร์ เคลียร์จนกว่าเราจะได้เลขที่พอใจนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้พอเป็นดิจิตอลแล้วอย่างที่น้องเขาบอกว่ามันมันมันไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ มันจริงหรือเปล่านะครับ หรือมันทำยากหรือมันทำอะไรยังไงนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยผมว่า มันโกงเราง่ายง่ายกว่าที่จะต้องมานั่งเขี่ยด้วยนะครับ ทีนี้การที่เขาจะ ดัดแปลงเลขไมล์เราเนี่ยหรือเรียกว่ากรอไมล์เนี่ยนะครับหรือเขี่ยไมล์เนี่ยภาษาบ้านๆเนี่ยเขาทำได้ยังไงมั่งคือเขาจะต้องถอดไมล์ออกมาแล้วเขาก็จะมี เป็นซ็อกเก็ตเสียบนะครับเสียบไปในอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเกาะจูนที่กล่องหรือว่าจะมาเป็นเสียบซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งมีโปรแกรมของเขานะครับ แล้วก็เสียบกับสายนี้นะครับแล้วแต่ว่าแต่ละที่เขาทำยังไงนะผมจะไม่ได้สอนไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำนะแต่จะมาบอกว่ามันทำได้นะครับพร้อมทั้งเดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้ดูด้วยนะครับ แค่นั้นแหละมันง่ายมากนะครับในการที่จะกอใหม่มันไม่เหมือนรถสมัยเก่าที่ว่าต้องมานั่งเขี่ยสมัยใหม่นี่ง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วน้องเขาบอกว่ามันไม่มีเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูว่ามันมีตัวนี้คือไมค์ของแกนฟิลาโน่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจอสีนะครับ อ่าเพื่อนๆดูเลขไมค์นะเท่าไหร่ ดูนะแปดหมื่นกว่าใช่ไหม อ่าแล้วเดี๋ยวดูดูเขาทำนะปุ๊บ ขึ้นโค้ด error เสร็จแล้วเปิดสวิตช์ใหม่เพื่อนๆดูเหลือเท่าไหร่ จากหลักหมื่น นะครับแปดหมื่นกว่า พอเขาลั่นโปรแกรมเขาเขาคลิกแค่สองทีสามทีนั่นแหละเสร็จแล้วนะครับเราก็จะโดนโดนโกงเลขไมล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าดู ปุ๊บอ่าเปิดมาใหม่แล้ว เหลือสามร้อยห้าสิบ รถคันนี้ใช้มาสามร้อยห้าสิบโล กอได้ไหมครับเพื่อนๆอ่าดูอันนี้อันนี้เป็นของจะเป็นของ M slash นะครับ ดูเลขไมล์นะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย หลังจากทำเสร็จเหลือเท่าไหร่ เหลือ สามพันห้าร้อย ทำได้ไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นระวังนะอ่านี่ดูรถยนต์ตัวนี้น่าจะเป็นของ Mitsubishi เพื่อนดูไมล์เท่าไหร่ แปดแสนป่ะ แล้วเดี๋ยวดูเขาทำแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือแสนเจ็ด นี่คือการกอไมล์ของไมล์ดิจิตอลที่หลายๆคนคิดว่ามันกอไม่ได้นะครับสรุปคือมันกอได้นะครับเลขไมล์มีผลกับราคาไม่ว่าจะเป็นราคาซื้อต่อราคาขายต่อทุกอย่างมีผลนะครับเพราะฉะนั้น เรา ต้องเลือกซื้อรถที่เขาเข้าศูนย์ตลอดเวลาเช็คศูนย์เช็คระยะศูนย์ตลอดมันจะมี มันจะมีบอกข้อมูลบอกว่าเรารถคันนี้กอหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาให้เนื้อหาสาระความรู้ประมาณนี้ใครมีคอมเมนต์อะไรด้านใต้ฝากกดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ